สวัสดีค่ะเพื่อนๆแฟนเพจที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะปุ้ยอยู่ที่บริษัทนะคะ ก็อยู่กับเจ้าช้างเผือกที่ปุ้ยเพิ่งไลฟ์สดไปนะคะ วันนี้นะคะ เจ้าของเขาก็มารับแล้วนะคะปุ้ยจบปุ้ยจองไปแล้วนะคะสำหรับ เจ้าช้างเผือกคันนี้นะคะ ที่ปุ้ยไลฟ์ไปเมื่อวานนี้นะคะ มีคุณพ่อมารับแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่มารับแล้วนะคะ ก็กำลังเติมน้ำมันนะคะ แล้วก็ตรวจสภาพก่อนที่จะส่งมอบนะคะ คุณลูกค้าก็อยู่ทางด้านหลังแล้วนะคะ รอ รับช้างเผือกกลับบ้าน นะคะ เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวปุ้ย ไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะคะ ว่าช้างเผือกที่ปุ้ยแนะนำไปตรงนี้ค่ะ สวยสมกับที่ปุ้ยแจ้งไว้เมื่อวานหรือเปล่า วันนี้นะคะ เจ้ารถช้างเผือกที่ปุ้ยได้ไลฟ์สดไปเมื่อวานนี้นะคะ วันนี้นะคะคุณแม่มารับเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลงไลฟ์วันเดียวนะคะ จบเลยนะคะคันนี้รถสวยจริงนะคะ ตอนนี้ปุ้ยก็อยู่กับคุณแม่ของน้องช้างเผือกคันข้างหลังนี้แล้วนะคะ ขออนุญาตสัมภาษณ์ความรู้สึกนิดนึงนะคะ มาดูรถแล้วเป็นยังไงบ้างคะคันนี้
ดูในรูปก็สวยแล้วค่ะมาเจอตัวจริงสวยกว่าค่ะสวยกว่าในรูป
สวยกว่าในรูป <laughs> ถูกใจเลยใช่ไหมคะคันนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็มีคนมาดูให้ด้วยนะคะ ใช่ไหมคะ
แต่ไม่พอออกสื่อ
ไม่พร้อมออกสื่อก็เลยยืนรออยู่ข้างๆนะคะ
ค่ะ
ก็คนที่มาดูก็บอกว่าโอเคไหมคะเช็ค
โอเคค่ะ
ค่ะเช็คเครื่อง
รถเดิม
รถเดิมนะคะ
เดิมเลยค่ะ
รถสวยถูกใจ
สวยสวยมาก
สวยมากสวยมากจริงๆเนาะโอเคค่ะ
มากจริงค่ะ
แล้วอันนี้คุณลูกค้าเนี่ยมาจากที่ไหนคะเนี่ย
มาจากระยองค่ะ
มาจากระยองเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะซื้อสดนะคะ ขับรถกลับวันนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขับเลย
ขับกลับวันนี้เลยค่ะเดี๋ยวรอรับรถ
ค่ะ รอรับรถอยู่นะคะ ในระหว่างรอรับรถเราก็เลย มาทำสารคดีส่งมอบกันตรงนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
คุณ
สวัสดีค่ะ
อนิชานะคะ มารับ น้องช้างเผือก <laughs> กลับบ้านกลับไปที่ระยองเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขับขี่ปลอดภัยให้โชคให้ลาภนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ รถสวยไหมคะ
สวยครับ
รถสวยเนาะตรวจแล้วเรียบร้อย สวยงามเนาะชอบถูกใจไหมคะ ถูกใจเนาะโอ้ยขอบคุณค่ะ <laughs> น้องช้างเผือกนะคะ คุณพ่อคุณแม่อยู่ในรถนะคะ เตรียมส่งมอบรถนะคะกำลังรอใบเสร็จกันอยู่ค่ะ